สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีเมนูง่ายๆแล้วก็อร่อยๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำปลากระบอกคลุกน้ำปลาค่ะอ่าเดี๋ยวเรามาทำปลากระบอกกันก่อนนะคะ วันนี้พี่การซื้อมาแบบสดๆเลยค่ะอ่าเขาทำมาเรียบร้อยแล้วแหละ แต่ว่าพี่การจะบั้งอืมเวลาทอดน้ำมันจะได้เข้าเนื้อนะคะ แล้วก็เวลาเราปรุงน้ำปลาลงไปเนี่ยน้ำปลาก็จะได้เข้าเนื้อเช่นกันค่ะ พี่การได้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวหนึ่งเราก็จะบั้งสักสองที่นะคะ แต่ว่าถ้าเล็กก็เราก็บั้งที่เดียวนะคะ นี่สดๆเลย วันนี้พี่การจะใช้ประมาณสัก เจ็ดแปด ตัวนะคะ เพราะว่าเขาเป็นไซส์เอ่อค่อนข้างเล็ก เสร็จแล้วนะคะ พี่การก็ใส่ชามค่ะ เดี๋ยวเราทำการปรุงนะ เอาน้ำปลานะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะอ่ายี่ห้ออะไรก็ได้อ่าแต่พี่การใช้ทิพรสค่ะ อ่า สองช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ อ่าเติมน้ำตาลสักครึ่งช้อนชาค่ะ จะได้แบบนัวๆอืมไม่งั้นจะเค็มโดดนะคะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสครึ่งช้อนชาค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วพักเอาไว้ประมาณห้านาทีนะคะ ให้เครื่องปรุงเขาเข้าเนื้อค่ะ ก่อนจะทอดนะคะ ถ้ากลัวติดกระทะเราก็ใช้แป้งทอดกรอบคลุกสักนิดสักหน่อยค่ะ เพราะว่าเขามีเครื่องปรุงอยู่ในตัวไงคะ อ่า ก็คือน้ำปลา น้ำตาล เดี๋ยวเขาจะติดกระทะ พี่การก็จะใช้แป้งทอดกรอบนะคะอ่าคลุกนิดนึงอ่าในเวลาทอดนะคะ ไม่ต้องคลุกเยอะค่ะ เนี่ยค่ะ ลักษณะการคลุกจะประมาณนี้นะ แค่นี้พอค่ะ แล้วแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปทอด แต่ตอนนี้นะคะ พี่การได้ตั้งกระทะเอาน้ำมันเอ่อใส่เรียบร้อยแล้วค่ะ พอน้ำมันร้อนได้ที่นะคะ เราก็เอาปลากระบอกลงทอดได้เลยค่ะ นี่ ใส่สักประมาณสี่ สามสี่ตัวพอ ค่อยๆทอดนะคะ เดี๋ยวไปการทอดหนึ่งรอบให้ดูนะคะ พอเหลืองได้ที่นะคะ เหลืองอ่อนๆเนี่ยเราก็กลับได้เลยค่ะ อันนี้เขาจะเอ่อสุกเร็วเพราะว่าเราคลุกกับน้ำปลา มีน้ำตาลด้วยเนาะสีก็จะออกเข้มๆนิดนึง ใช้ไฟปานกลางค่อนมาทางอ่อนนะคะ อย่าใช้ไฟแรง พอเหลืองได้ที่นะคะ เราก็ตักออกเลยค่ะ ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ อันนี้พี่การสาธิตให้ดูหนึ่งรอบค่ะ อ่า อันนี้เพื่อเพิ่มความอร่อยเราก็ทำ พริกหอมแดงค่ะ อ่า คือน้ำจิ้มหอมแดงของเรานะคะ เอาพริกขี้หนูสักประมาณ สองสาม เม็ดนะคะ อ่า ซอยเรียบร้อยนะคะ ก็พักเอาไว้ ต่อมาค่ะ เป็นหอมแดงนะคะ พี่การใช้หอมแดงไทยสองหัวนะคะ แล้วก็มะนาวสองลูกค่ะ อ่า เราเตรียมให้เรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะ น้ำปลานะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ นี่เป็นน้ำปลาคนแบกกุ้งนะคะ สองช้อนโต๊ะ เพื่อนๆมียี่ห้อไหนก็ใช้ได้หมดค่ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วเติมด้วยน้ำมะนาวสองลูกค่ะ ลูกกลางๆนะคะ ไซส์กลางๆค่ะ คนให้เขาละลายนะคะ รสก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆค่ะเพื่อนๆ คน อ่า พอละลายได้ที่เดี๋ยวเราก็ไปใส่ถ้วยที่เราสำหรับจะเสิร์ฟได้เลยค่ะ พี่การได้จัดไว้เรียบร้อยแล้ว อ่า เอาน้ำปลาใส่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะตามด้วยหอม หอมแดงกับพริกขี้หนูที่เราซอยไว้นะคะ รับรองค่ะ อร่อยแน่นอนค่ะเพื่อนๆ นี่ เราจะดัดแปลงเป็นปลาชนิดอื่นก็ได้นะคะ เพื่อนๆค่ะ อ่า จะเป็นปลานิลก็ได้ อ่า แต่ทำทานกับน้ำจิ้มหอมแดงรับรองอร่อยแน่นอนค่ะ สูตรของพี่การ อ่า อย่าลืมไปลองทำดูนะคะเพื่อนๆ นี่ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี เราสามารถทำเองได้ที่บ้านเราแบบง่ายๆ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลากระบอกคลุกน้ำปลาของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ